ว่า เพิ่นได้นอนแล้วเพิ่นมีแฮง เนี่ย อันได้นอนแล้วมีแฮงเอาหันไห้มัดมือ แม่นบ่ บ้านผมเอาไอ้ผ่าปกหัวเด้อ คุณรถให้ยกหลัง มา ยกหลังนี่ครับ มาเอามา มากลับบ้านแล้ว น้องสายรุ้งวันนี้กลับบ้านนะครับ ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วพอแข็งแรงบ้างแล้วนะครับ
โอ้ยสบายลูก
ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแต่ยังไม่วายนะครับยังไม่วายที่จะมีน้ำมูกเห็นไหมครับ ออกมาตลอดเวลาเลย แล้วก็เผลอไม่ได้เลยยุงจับหน้าผากรีบ ดึงยุงออกแต่ว่า ก็เป็นตุ่มอยู่เหมือนเดิมอ่ะนะฮะแสดงว่ามันกัดไปแล้ว ก็ดูตลอดนะแต่ว่า มันก็มีเผลอนิดนึงครับนะครับนี่ครับก็ ถ่ายเขาเล่น ไว้หน่อยนิดนึงฮะอันไหนลูก เนาะ เขาอยู่โรงพยาบาลไม่ได้เล่นนะครับแบบ ก็เลยแบบร้องไห้เลยแบบเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเพราะว่าอะไร เนาะไม่ได้นอนเพราะว่าร้องไห้ครับยันตีสี่อ่ะตีสี่ผมได้มานอนตีสี่ถึงตีห้าอย่างชั่วโมงมั้ง คุณยายยิ่งหนักกว่าผมอีกต้องอุ้มนอนถึงจะหลับนะครับ เนี่ยครับโอ้ชีวิตความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ พ่อแม่นี่ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่มากๆนะฮะสำหรับตัวผมนะครับไม่มีอะไรที่มาเปรียบ ได้กับพ่อแม่นั่นแหละพ่อแม่นี่ยิ่งใหญ่มากเนาะลูกเนาะ ถ้าใครมีพ่อแม่เลี้ยงดูก็ควรจะเลี้ยงดูท่านให้ดีถ้ามีโอกาสเลี้ยงดูท่านนะครับนะอันนี้ไม่มีโอกาสหรือไม่มีโอกาสก็อันนี้แล้วแต่ งานนะครับแต่ที่สำคัญเลยพ่อแม่เลี้ยงเราเนี่ย เติบโตแล้วก็มีงานมีการทำที่ดีท่านก็ดีใจแล้วนะครับนะ นั่นแหละอย่างที่บอกครับว่า ก็ทุกอย่างผมก็มองอีกอย่างว่าแต่ถึงแม้ไม่ได้เลี้ยงดูท่านแต่ว่ามาเยี่ยมท่านบ้างก็ได้แต่ว่าเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้แต่ที่สำคัญเลยก็คือพ่อแม่เห็น เราเติบโตแล้วก็มีอนาคตมีการมีงานที่ดีทำเนี่ยพ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วนี่โดยเฉพาะผมนี่เลี้ยงลูกเนี่ยนะฮะ ผมก็ต้องคิดเช่นนั้นเหมือนกันนะครับว่าถ้าเขาเติบโตขึ้นแล้วก็ เขามีงานมีการทำที่ดีเอาตัวรอดได้อันนี้ผมจะภูมิใจมากที่ผมเลี้ยงเขาได้อย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฮะ เนี่ยครับ ก็ไปไปมามา ผมก็มีน้ำมูกไปด้วยเนี่ย มีอาการนะครับ เพราะว่าพักผ่อนน้อยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วก็พาก็ผมอาบน้ำกันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำให้ลูกด้วยเพราะอยู่กับโรงพยาบาลเนาะ ก็ปก แต่ก็ไม่วายครับเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็เปื้อนอีกแล้ว <laughs> จ๊ะ ชอบเล่นใบไม้มั้ง เล่นใบไม้เนาะ ฮะ เออ อันนี้เล่นอันนี้เอา เตะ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 เอาเตะเตะได้ไหม ไหนยืนได้หรือยังลองยืนดูซิมา ยืนได้ยัง ไม่ยืนโอ้ยืนได้เลยค่ะ บอกท่าน บอกท่านผู้ชมดิ ยืนได้แล้วแต่หนูยังไม่แข็งแรงเลยค่ะ ฮะ เดี๋ยวพอไปมาให้ไปว่านางลงนางลงนางลงลูกหายบ่ยอมนางอีกวันนี้ให้ยืนแล้วเนี่ย เอาเนี่ย ฮะอันไหนวายโยนทิ้งแล้ว <laughs> นะครับก็อีกวันหนึ่งวันนี้มันศุกร์ที่2ครับก็ มันได้ลา3วันนั่นแหละเพราะว่า ลูกก็เพิ่งออกมา แล้วก็ ดูแลไปนะครับนะก็วัดไข้กลับมาตอนเนี้ยแล้วก็ให้ยาเขาให้ยามาขยายหลอดลมมา ก็จะมียากินเช้ากลางวันเย็นก็ยาพาราแค่นั้นให้ยามา2อย่างแล้วก็ ส่วนยาพาราไม่มีไข้ก็ไม่ต้องกินอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายาขยายหลอดลมนี่ต้องขยายอยู่แล้วแหละเพราะว่ามีน้ำมูกมีเสลดเนี่ยฟังก็รู้แล้วเนี่ย นั่งลงก่อนหรอ อ่ะ โอเคก็มาเล่าให้ฟังนะครับเนาะเดี๋ยวก็ดูแลลูกๆไปนะครับ ก็ วันนี้ เหมือนจะมีลมหนาวมาด้วยนะเห็นไหมลมหนาว <laughs> เริ่มมาแล้ว มีลมหนาวด้วยก็ไม่รู้จะยังไงอากาศเปลี่ยนอีกแล้วเนาะ นะวันนี้มันศุกร์พรุ่งนี้มันเสาร์ที่3น่าจะหนาวนะเราผมว่าเพราะว่ามันศุกร์ขนาดมันศุกร์เนี่ย มาช่วงนี้ก็ยังแบบ ลมอยู่เลยนะครับ นะ โอ้ย เป็นหวัดเหมือนกันนะเนี่ย ก็ดีโรงพยาบาลเขาเคลียร์เช้าออกเช้าได้ไวแต่ว่าตอนนี้ ก็จะเที่ยงแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังไงอ่ะ ก็เล่นนะให้เขาค้านเล่นไปครับเพราะว่าเก็บกดมันจะเก็บกดนะอยู่ที่โรงพยาบาล <laughs> โอเคนะวันนี้ โอเคนะวันนี้สำหรับกูจะได้ฟรีตายก็เอ่ยคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวดูเลี้ยงลูกไปครับวันนี้ก็ยังไงยังไงมันก็เป็นภาระนะครับ เป็นภารกิจของพ่อบ้านแล้วที่เราอยู่ใกล้แล้วก็ต้องมาดูแลลูกนะครับเนาะแม่บ้านก็อยู่คนละจังหวัด <laughs> ตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ โอเคครับสวัสดีครับ